โอเคนะนี่คือเกม ที่ผมทำ เกมนี้ดูสินะ โอ้ ไอโฟใช่ไหม โอ้โหแบบ โอ้ย ไม่ใช่ ท้อง โอ้ยตายเลย อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ด้วย ถ้าไม่กดไลค์ เราจะฆ่า โอเคนะ ไปคลิปต่อไปกัน โอเคนะคลิป ต่อไป คลิปต่อไปผมได้ลอกเลียน แค่รีวิว เดี๋ยวนะ ดูนะ คลิปนี้มันดังไป ดูคอม แล้ว บ้านเนี่ยชีวิตจริง แล้วก็ คนธรรมดา มากับแจกจองธรรมดา โอ้ ฝากเพลงอะไร ฝากเพลงเลยสิ โอ้ my god มีมาตั้งแต่ถ้าเราจะได้ฟังไม่ได้ นี่ไปกับที่เราจะมีข้าวเสียง โอ้โห มีคนจะไม่เคลียร์จะไม่ มาจ้า โอ้ จ้า โอ้โห ต่อมา น้อง ไล ก็ตีเชาเฮ้ย โอ้โห ใครกลัวมั่งโรคงูเนี่ย อะทะเล ว่าเป็นขึ้นสัตว์แน่นอน เด็ก อือหือ เออ คิว ใครเป็นพัง โอ้อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ พีอีเกระไม่รู้ แฮปที ไม่รู้ ไป โอ้โหโอ้โหเป็นน้อง โอ้ นี่ โอ้โหนี่ผมคิดไม่ออกเลย โอ้ยนี่เพลงผมชอบมากเลย โอ้คือ ใคร บอกไม่ แต่ว่าเพลงนี้ ทำไมเนี่ย ได้ โอ้โหเป็นแรมพอนะครับ ไม่มีอะไร โอ้โห โอเคตัดคลิปบ๊ายบาย อันต่อมาหน้าเมื่อกี้ผมเยี่ยมไปสักพัก โอเคฮะ เริ่มเลย ก็ไม่มีตัว ก็ตัวชาบูก็ไม่ทิ้ง ชื่ออะไรค่ะ นี่ไม่มีตัวเต็ม มีแต่อะไรแต่ ก็ไม่มีโหแบบเป็นน้ำส้มน้ำเขียวเขาชอบกินขอเข้ามานะ มาต่อเลยนะผมชอบกิน ผมชอบกินมาก โอ้ my god มันคือน้ำเค้กอะ แต่ไม่อยากกินของเข้ามา โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องความมั่น คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย